ดังศูนย์ส่องผ่องนามสยามประเทศ ทุกคามเขตคุ้มสุขไทยทุกถิ่น ครบแปดสิบหกวัดสะพระนวมินทร์ ครองแผ่นดินโดยธรรมนำศรัทธา แดนกันดารถิ่นไกลในชนบท พระกำหนดแก้ไขในปัญหา ทุกข์ของราชเหมือนทุกข์องค์ราชา สุขประชาคือสุขพระทรงงาม ร่มบุญไทยทศพิธ พิสิทธิสม ราชอุดมทั่วแผ่นดินถิ่นสยาม ล้วนทุกเขตเศรษฐกิจทรงติดตาม เลิศด้วยความพิริยะ ของพระองค์ รักนิเวศแวดล้อมพร้อมเถินเถื่อน ทั้งฝายเขื่อนคลองชนประดลส่ง หลากโครงการสารสฤษดิ์สถิตดำรง ล้วนพระราชประสงค์มั่นคงไทย เลิศทุกศาสตร์ปราชญ์ทุกศิลป์องค์ปิ่นปก เรืองดิลกเลอรัตสวัสดิ์สวัย พระดับเข็นเย็นราชชาติพ้นภัย ราชภูมิใจด้วยมีศรีราชัน วโรกาส ครบแปดสิบหกพระพรรษา ปวงประชาเทิดยิ่งพระมิ่งขวัญ ขอพระองค์ทรงสุขเกษมนิรันดร์ พระทรงทัน ขอจงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายสมศักดิ์ขำทวีพรหม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ถวายพระพรในนามข้าราชการทหารตำรวจ และประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ด